หลักฐานไม่จะไปทำลายอะไรถ่ายรูปกันไม่รู้ชัดเจนอยู่แล้วหลักฐานก็คือเครนร่วงลงมา ใน เบื้องต้นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการเขาต้องดูแล ในกรณีพระราม2นี่ระดับกรมทางหลวงเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาเป็นเจ้าของโครงการ นะครับ เขาก็ต้องดำเนินการตัวอธิบดีตัว ผู้อำนวยการ เขตทางหลวงเขาก็ต้องดำเนินการ ในการบริหารจัดการโครงการนี้อยู่แล้ว
ขนาดว่ารัฐบาลมีการคาดโทษกันไว้แล้วแต่ยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์
ไม่ได้คาดโทษให้ดำเนินการ ครับ
ดูเหมือนว่าภาคเอกชนนะคะ
รัฐบาลได้ดำเนินการแล้ว ก็คือในฐานะรัฐบาลให้ดำเนินการทางปกครอง ให้ไปหาวิธีบอกเลิก สัญญากับ ผู้รับเหมาแต่รัฐบาลเอง สำนักนายกรัฐมนตรีไม่ใช่คู่สัญญา นะครับนี่เป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แจ้งไปยังหน่วยงาน ที่รับผิดชอบโครงการซึ่งเขาต้องไปดำเนินการ
ในส่วนที่เขาเคยขอโอกาสมันย้อนแย้งไหมคะท่าน
ท่านนายกค่ะในฐานะที่ท่านนายกเองก็เป็นวิศวกรเนี่ยท่านนายกมองไหมว่าการจะเกิดเหตุซ้ำโดยเฉพาะเรื่องของไฟไหม้เนี่ยมันเป็นการทำลายหลักฐานอะไรอย่างไรหรือเปล่า
ทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าถามว่าผมในฐานะวิศวกรก็คือเราต้อง วางแผน งานควบคุมงานแล้วก็ใส่ใจ ในแต่ละ ประเภทของงานมันก็จะมีงานเสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงมาก แต่ตรงส่วนที่เป็นเสี่ยงมากๆคืออะไรส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามก็ต้องให้ความใส่ใจให้ความสนใจให้ความระมัดระวังให้มาก Safety นะครับต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ บริษัท ที่ผมเคยทำงานอยู่ด้วย บริษัทข้ามชาติสมัยผมยังอยู่เป็นวิศวกรควบคุมงาน ผมเนี่ย ได้รับรางวัลนะ ว่าทำงานไม่มีเขาเรียก lost time accident นะครับก็คือไม่มี บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย30 ล้านชั่วโมง แต่ว่า มันมาจากอะไรมันไม่ได้ฟลุก ไม่ได้โชคดีไม่ใช่ว่าจุดธูปเซ่นไหว้แต่มันมาจากการวางแผน นะครับแล้วก็การ ใส่ใจการควบคุมงานที่เข้มข้นในส่วนที่เป็นส่วนที่เขาเรียก critical มากๆ
หมายถึงมันมีการตั้งข้อสังเกตนะคะการที่ไฟไหม้โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องของการทำลายหลักฐานมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
หลักฐานไม่จะไปทำลายอะไรถ่ายรูปกันไม่รู้ ชัดเจนอยู่แล้วหลักฐานก็คือเครนร่วงลงมา อย่าง เป็นความเสียหายทางโครงสร้าง วิศวกรรมมันจบตรงนั้นแล้วครับไปเผาเหล็กเผาเครนตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ผู้ประกอบการเนี่ย
เอกสารก็ไม่ได้ต้องการเพราะถ้าเอกสารดียังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันฟ้องมากกว่าเอกสารใช่ไหมครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ